ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็น ที่แปลงเล็กนะครับ โฉนดครุฑแดงนส4จนะครับโฉนด2ใบนะครับใบละ5 ไร่เต็มนะครับ ติดถนนสุวรรณศรเส้นนี้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับตรงนี้เป็นโรงเรียน นะครับเป็นโรงเรียน นะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับ จากตรงนี้ไป 400-500 เมตรนะครับก็จะเป็น ตลาดผักศาลาลำดวนนะครับตลาดศาลาลำดวนแล้วก็ไฟแดงจะอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับบัตรตอนนี้บัตรมาอยู่ตรงเยื้องๆกับยูเทิร์นนะครับเนี่ยยูเทิร์นตรงเนี้ยนะครับ เยื้องๆกับยูเทิร์นเลยนะครับที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับเราจะวิ่งไปอีกนะครับประมาณสัก400 เมตรนะครับ400-500 เมตรเนี่ยประมาณนี้นะครับจากยูเทิร์นตรงนี้ไป นะครับ จะติดกับสิงโตคู่นะครับร้านขายแผ่นชีตนะครับจะติดกันเลยนะครับกับสิงโตคู่นะครับ ตรงข้ามกับ อบต.ศาลาลำดวนนะครับประมาณนั้นนะครับ บัตรจะวิ่งออกจากโรงเรียนไปนะครับ วิ่งไปแล้วก็ ตรงนี้นะครับมีอยู่สองอย่างนะครับก็คือถ้าเราจะเอายกแปลง นะครับถ้ายกแปลง ทางเจ้าของตั้งไว้นะครับไร่ละ1,400,000 บาทนะครับถ้ายกแปลงนะครับ ไร่ละ1,400,000 บาทก็มาต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับ ยกแปลงก็คือ10 ไร่นะครับไร่ละ1,400,000 บาท นะครับนี่จะติดกับสิงโตคู่นะครับตรงนี้จะเป็นร้านขายแผ่นชีต นะครับตรงข้ามกันก็จะเป็น น่าจะเป็นอบต.อะไรสักอย่างนะครับเพราะว่ามันมีแท้งอบต.นะครับหรือว่าเทศบาลอะไรเนี่ยนะครับประมาณนั้น นะครับตรงข้ามกัน ที่ดินที่จะขายนะครับก็คืออยู่ด้านซ้ายมือติดกับร้านสิงโตคู่นี้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าติดถนนนะครับยาวไปนู่นประมาณ80 เมตร นะครับ แล้วด้านข้างก็จะติดถนนสาธารณะก็คือถนนเส้นนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับเนี่ย ยาวเลยนะครับก็จะยาวเข้าไปนู่นเลยนะครับ นี่นะครับที่จะขายก็คือแปลงนี้ นี่นะครับแปลงนี้เลยนะครับ ระดับก็เสมอถนนนะครับเสมอถนนเลยนะครับ ถ้าเอาแค่เฉพาะ5 ไร่ด้านหน้านะครับทางเจ้าของ ขายนะครับ8 ล้านบาทนะครับเฉพาะด้านหน้านะครับ เฉพาะด้านหน้า8 ล้านบาทแต่ถ้าจะเอายกแปลงก็คือไร่ละ1,400,000 บาทนะครับ ราคาก็มาคุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรพาไปชมด้านล่าง นะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านล่างดีกว่านะครับ นี่ครับบัตรลงมาด้านล่างนะครับก็คือติดถนนสุวรรณศรเส้น33นะครับ ยาวไปนู่นนะครับ ประมาณ80 เมตรนะครับยาวไปนู่นนะครับ80 เมตร นะครับเนี่ยเสมอถนนเลยนะครับเสมอถนนแล้วก็เป็นที่ โคกอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ทางเจ้าของให้เขา เช่าปลูกมันนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวมันออกแล้วนะครับ ถ้ามีการซื้อขายจะไม่ให้คนเช่าต่อนะครับ ทางเจ้าของต้องการจะขายนะครับต้องการจะขายก็ ถ้า จะให้คนเช่าต่อก็กลัวจะติดสัญญาเช่านะครับก็เลยต้องการที่จะขายก่อนนะครับอันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ ระบุเป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับโฉนด2ใบนะครับ โฉนด2ใบนะครับครุฑแดงนส4จ นี่เลยนะครับแบบนี้เลย นี่นะครับแปลงที่1 5 ไร่เต็มนะครับแล้วแปลงที่2ก็5 ไร่เต็มนะครับ ถ้าเอาแปลงเดียวก็ ยกแปลงนะครับ8 ล้านบาทเจ้าของแจ้งไว้แบบนั้นนะครับถ้าเอา ทั้งหมด ก็ไร่ละ1,400,000ต่อรองได้นะครับเจ้าของแจ้งไว้ นี่นะครับ รูปแปลงนะครับจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับรูปแปลงเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าติดถนน80 เมตรนะครับประมาณนะครับ80 เมตรแล้วก็ ลึกยาวเข้ามาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นถนนสาธารณะ ถ้าเราจะเอาแปลง